ปาดพี่น้อง อุ้ย เนี่ยมาเห็นแต่ไกลเลยครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เป็นแดงๆ อยู่ครับ อู้ยเนาะ มีแต่ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง หมู่หนึ่งครับอยู่นี่ ติล่ะพี่น้อง เคลียร์พื้นที่ออกครับบัดนี้ บางหันบ่าวนัดเก็บภาพนิ่งเนาะ เก็บเลยบัดนี้ครับ ออกแล้วพี่น้อง บัดนี้เนาะ เห็ดป่าบ้านหนองเม็กครับ อุ้ย ขาเนาะ สมบูรณ์แฮงครับ ดอกนี้
ใหญ่
สองดอกครับอยู่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เก่า FC ใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดจ้า ก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า สิหมานเห็ดหยังแหน่ ไปจ้า
ไปครับพี่น้อง มาพ้อกันกับเสาร์วันที่ 5 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮากับป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ กลับมาป่าบ้านหนองเม็กแล้วพี่น้อง เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ไปภูนาจะรวยครับ กะหมานอยู่พี่น้อง เป็นเห็ดเผิ้งแดงครามแดงขาลายครับ เห็ดรวมๆ พี่น้อง เห็ดระโงกครับ มื้อนี้กลับมาป่าบ้านหนองเม็กก็ไปลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับ เผิ้งแดงครามดอกแรกแหกหมานครับ ดอกที่สองครับ ดอกห่างๆ บ่เนาะ
จ้ะ
ขาวดินครับ
ขาใหญ่แฮงจ้ะ
ขาตันดีเนาะ
จ้ะ ดอกนี้ขาเพิ่นเน่าจ้ะ สองจูมจ้ะ อุ้ย ขาใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง
ดอกสมบูรณ์อยู่เนาะ
จ้ะ
ดอกน้อยเพิ่นก็สิปกไว้คือเก่าพี่น้อง
อุ้ย ขาพี่น้องขา
เห็ดกำลังออกเนาะ
จ้ะ โอ้ย ขาเพิ่นเนาะ ขาสั้นๆ จ้ะ
สามดอกงามๆ ครับ
ดอก
ขามีแต่ใหญ่ๆ เนาะ
จ้ะ
ขาตันพร้อมพี่น้อง รสชาตินี่ก็สิออกหวานๆ เนาะ แกงแซ่บคือกันครับ ขาเพิ่นก็ยำปืดๆ คือกันเนาะ
จ้ะ
บ่เปิดใบตองเบิ่งก็บ่เห็นเนาะ
จ้ะ เก็บ หม่องเฮาเก็บหว่างหั้น ดอกหว่างหั้นนี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นยังสนใบตองอยู่จ้ะ
ดอกยังบ่ใหญ่แฮงปานใดเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ามีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง ขาสมบูรณ์แฮงเนาะ
ขาตันดีเนาะ
เบิ่งขาเพิ่นติละพี่น้อง
ปุ้ย ตุปุอยู่จ้ะ
เห็ดเด้งพี่น้อง
ดอกใหญ่เพิ่นเนาะ
เบิ่งติละพี่น้อง เป็นแดงๆ อยู่ครับ เฮาก็สิเลือกเก็บไว้แต่ดอกใหญ่เพิ่นเนาะ
จ้ะ
ดอกน้อยก็สิปกไว้ก่อนครับ
ใหญ่เนาะ ดอกใหญ่เติบอยู่เนาะ
ดอกนั้นยังน้อยบ่สาวก้อย
จ้ะ โอ้ ขานี่เนาะ
ขาเพิ่นเน่าเนาะ
มีแต่ดอกกำลังงามเนาะบ่าวนัด ต้นนี้เพิ่นอันนั้นเด้อจ้ะ
เพิ่นเน่าเนาะ
จ้ะ
ได้แต่ดอกครับ
อีกแล้ว มีแต่ขาตันๆ จ้ะพี่น้อง
ขาบ่ค่อยเน่าปานใดเนาะ
จ้ะ ขาเพิ่นตันดีแฮงจ้ะ ดอกงามเนาะ
ดอกก็สมบูรณ์เนาะ ดอกอ่อนๆ ครับ
มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะ
เบิ่งทีละพี่น้อง เป็นแดงๆอยู่เนาะ
ขาเนาะ
หากดอกเพิ่นยังขันใหญ่ครับ บ่าวนัดก็สิเลือกหาเก็บดอกใหญ่ๆเพิ่นก่อนครับ
เอาดอกใหญ่เพิ่นก่อนจ้ะ
ดอกน้อยเฮาก็จ่งไว้ถ้าเก็บมื้อหน้าเนาะ
จ้ะ
เพิ่นบังใบไม้ครับ
โอ้ย ดอก
แนมกลับมาค่อยมาเห็น
ดอกใหญ่เนาะ
มีแต่จูมกำลังงามเนาะสาวก้อย
จ้ะ
บ่าวนัดก็ไปเลาะเบิ่งแต่ป่าทางอื่นเนาะ บ่ได้มาส่องเบิ่งจักเทื่อพี่น้อง ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออกครับ
มีแต่งามๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่ ดอกใหญ่เพิ่นบังไว้เนาะ
อันนี้เพิ่นออกแต่รอบใดพุ้นเนาะ ออกแต่รอบก่อนพุ้นนะเนี่ย
เพิ่นเป็นเชื้อแล้วจ้ะพี่น้อง ว่าแดงๆ มันแม่นเด้เนาะ
แม่นเด้ ปาดพี่น้อง
พี่น้อง
โอ้ย เนี่ยมาเห็นแต่ไกลเลยครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เป็นแดงๆอยู่ครับ โอ้ยเนาะ มีแต่ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง หมู่หนึ่งครับอยู่นี่ สาวก้อยยิ้มเปื่อยๆเลย
ดอกงามแฮงจ้ะ
โอ้ย มีแต่ดอกกำลังงามพี่น้อง มันซ้อนแฮงเนาะ ปาดพี่น้องเอ้ย
แล่นไปบักไกลเนาะ
ปานนั้นเอาไปหากันบักไกลนึงเนาะ
เห็ดออกอยู่ป่าเจ้าของหาจ้ะ โอ้ยเนาะ เป็นแดงๆ
โอ้ย มันซ้อนแฮงพี่น้อง เบิ่งทีละพี่น้องเคลียร์พื้นที่ออกครับบัดนี้ บางหันบ่าวนัดเก็บภาพนิ่งเนาะ
จ้ะ
เก็บเลยบัดนี้ครับ
หมานเนาะจ้ะมัน
ออกแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะเห็ดป่าบ้านหนองเม็กครับ บางหันบ่ออกเนาะ
จ้ะ
บางหันเพิ่นไปออกภูทางอื่นครับ
มาทางไหนก่อนบ่าวนัด
เอายาวไปนี่ก่อนก็ได้ มีแต่ดอกกำลังงามเนาะ สาวคอยจังใด
จะเก็บทางใดก่อนเนาะ
เที่ยวทางใดก่อน
เห็นเห็ดหลายนะเป็นตื่นๆอยู่จ้ะ เป็นแดงๆเลย
ขาตันดีเนาะ
จ้ะขาตันดีแฮะ เนาะ ออกพร้อมกันนะเนาะแต่ว่าเราบ่ได้มาเบิ่งจ้ะ
หน้ามีแต่ดอกกำลังงามครับ
แต่ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ
ดอกน้อยก็สิโปกไว้คือเก่าครับ
เพิ่นบ่าวนัด
ใช่
ทางพุ่นน่ะ
ทางพี่ก็มีบ่
ใบไม้บังเพิ่นน่ะ อันนี้ บังใบเดียวก็บ่เห็นเด้เนาะ โอ้มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะ
อยู่นี่อีกครับ
หมู่เดียวกันเนาะ
หมู่เดียวกันเนาะครับเพิ่นยับบอกมาครับ แต่ว่ามีแต่รุ่นเดียวกันเนาะ
จ้ะ
ดอกกำลังงามครับ เห็ดสองหมู่ครับพี่น้อง หมู่แรกเข้าก็ได้หลายเติบเนาะ
จ้ะ
มาพอหมู่นี่ก็หลายเติบพี่น้อง มีแต่กำลังงามครับ ลุ้นกันต่อครับ
ขาเพิ่นยาวแฮงจ้ะ
เห็นแต่แดงๆครับ
ดอกใหญ่เนาะ
เก็บดอกใหญ่เพิ่นก็ได้เซาก้อย ดอกน้อยเฮาก็โปกไว้คือเก่าครับ
เพิ่นออกในทางเลยเนาะ
สองจูมครับ ผมนี่กำลังเห็น3ดอกครับ แต่ว่าก็ยังมีดอกหน่อยเพิ่นอยู่เนาะ
จ้ะ แต่ว่าเห็ดขาตันดีเนาะ
ขาตันแล้วก็ขาใหญ่เนาะ
จ้ะขาตันหลายอยู่จ้ะ เอาบ่บันไดจ้ะพี่น้อง
ไต่มือด้วยสาวก้อยดอกหนึ่ง
ดอกนี่เพิ่นอันนั้นบ้างนะ
ขาเพิ่นเน่าเนาะ
ขาเพิ่นจ้ะ แต่ว่าสีแดงงามแห่งจ้ะพี่น้องเนาะ
อันนี้เป็นดอกแฝดครับ
แฝดจ้ะพี่น้องนะ ขาก็งามเนาะ เฮ็ดมันมีแต่ดอกกำลังงามเลยจ้ะ ดอกใหญ่แห่งจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ จ้ะดอกใหญ่เพิ่น เดี๋ยวนี้ของสิหาง่ายเนาะ ดอกเพิ่นยังน้อยอยู่จ้ะ ขาเพิ่นเสือสันเนาะ แต่ว่าขาตันดีแฮงจ้ะ ดอกงามแฮงจ้ะ ขากันยาวๆเนาะ
เห็ดปวกดอกเดียวครับ
ดอกใหญ่ดอกงามแฮงจ้ะ ขา
ดอกงามแฮงเนาะ
แกงหวานนั่นเนาะ ดอกงามแฮงจ้ะ
อันนี้เป็นจูมเห็ดเผิงนกยูงครับ
พี่น้อง
เผิงขานกยูงเนาะ
จ้ะ
โอ้จูมเพิ่นครับ
จุ่มหน่อยเพิ่นเนาะ แต่ว่าดอกใหญ่จ้ะ
มาผ่อโมเพิ่นละพี่น้องบัดนี้
เห็ดผึ้งนกยูงจ้ะ
เห็ดเผิงขานกยูงครับ ปุ้ยขาเนาะสมบูรณ์แฮงครับรอบนี้
อุ้ยใหญ่ขนาดเลยจ้ะ ตะวันซ้อนให้จ้ะพี่น้อง
เห็น2ดอกครับอยู่นี่
แต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
มีแต่ดอกขาใหญ่ๆงามๆเนาะ
จ้ะ ใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้ะ จะสีแดงๆ เนาะ
มีแต่กำลังจูมเนาะ ระวังถืกดอกน้อยเพิ่นเด้อสาวก้อย
จูมงามแฮงจ้ะ
ออกในข้างทางครับ
ขาใหญ่คักจ้ะ สีแดงงามแฮงจ้ะ
ผึ้งแดงขาลายครับ แดงขาลายอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งตับเต่าครับ
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ
ผึ้งตับเต่า ผึ้งคุณตันเนาะ
จ้ะ ดอกน้อยอยู่เนาะ
เจ้าก้อยเห็นบ่ ข้างหน้า บ่ พุ้น ข้างมือ
นี่บ่
นี่ข้างใต้ นั่นล่ะ
โอ้ มีแต่ดอกกำลังงามเนาะ แต่จุ่มกำลังงามจ้ะ แต่ดอกน้อยๆ กำลังงามเลยจ้ะ ออกบ่หลายบ่นะ คือจั่งเห็นสี
ออกห่างๆ ครับ
กำลังออกเนาะ บ่ทันมีดอกใหญ่ดอกเฒ่าอยู่จ้ะ มีแต่ดอกน้อยๆ พี่บ่าวนัดทั้งนั้น
จุ่มนี่งามแฮงเนาะสาวก้อย
จักดอก ห้าดอกจ้ะ โอ้ มันเกิดเป็นเงาเลยเนาะ มีแต่ดอกกำลังงามแม่เนาะบ่าวนัด
เห็ดกำลังเกิดเนาะ
จ้ะ จ้ะ กำลังออกจ้ะ
ดอกใหญ่เพิ่นครับอันนี้
ดอกใหญ่แฮงจ้ะ
แกงแซ่บเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งตับเต่าเนาะ
จ้ะ
รสชาติเพิ่นสิบ่คือแบบปลูกเนาะ
จ้ะ
อันนี้เกิดตามธรรมชาติครับ
ตัวนี้เนาะ พอดีจ้ะ เกิดแฝดอีกแล้วจ้ะ ดอกพอดีงามเลยจ้ะ
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
นี่จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานขนาดอยู่จ้า ก็เป็นเห็ดดอกบ่ทันใหญ่ปานใดเด้อจ้ะ ดอกกำลังพอดีงามเลยจ้ะ ก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งตับเต่าจ้าพี่น้อง แล้วก็เห็ดผึ้งแดงครามจ้ะ ก็ได้เห็ดผึ้งนกยูงจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย แดงขาลายเฮาก็ได้อยู่สองดอกจ้ะ เห็ดปวกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดก็เริ่มเกิดใหม่อยู่จ้ะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 5 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 65 มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ได้หลายเห็ดหลายอย่างอยู่เนาะ
จ้ะ
เป็นเห็ดแดงคราม แดงนกยูง เห็ดเผิ้งตับเต่าครับ เห็ดก็ออกใหม่อยู่พี่น้อง เห็ดกำลังออกใหม่ครับ หากออกบ่หลายปานใดเนาะ ออกห่างๆครับ ออกเป็นบางฮ่มบางหม่องพี่น้อง เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยไปนำครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ สวัสดีครับ